เช่าพื้นที่อยู่อะไรเงี้ย
เมืองลาใช่ไหม
เออเป็นเขตปกครองพิเศษ
เป็นความพิเศษ
คือเมืองลาแล้วก็เลยเข้าสิบสองปันนาคือเป็นชุมชนไฟหมดเลยอะไรเงี้ย
เออ
เออ
เออเล่าเออเล่าต่อเล่าต่อ
แล้วก็น่าสนใจแล้วก็คือคนพูดคนพูดผมไปสิบสองปันนามาแล้วนะผมบอกก่อนไม่ใช่ไม่เคยไปนะผมไปสิบสองปันนามาแล้วไปเมื่อประมาณเกือบสิบปีที่แล้ว ผมก็ไปอย่างเงี้ย เออ <coughs> โอเคครับ ช่วงนั้นอะที่ผมไปก็ คือไปเที่ยวตามหมู่บ้านคนอะแล้วก็ เออก็คือคุยไทยนี่แหละหมดแต่วันนั้นผมก็ไปเองก็คือไปกับเพื่อน ก็คือ backpack ไปกับเพื่อนไม่ได้ไปคนเดียวก็ไปหลายที่แต่ว่าเวลาอยู่ในสิบสองปันนามันน้อยแต่ตอนที่ผมไปผมว่ามันเจริญแล้วไง ผมก็เลยว่าเออทำไมสิบสองปันนาเจริญแล้วนะผมทำไมผมไม่อยากไป พอหลังจากนั้นที่ผม เจอสิบสองปันนาปั๊บ ผมว่าเป็นเมืองที่เจริญแล้วผมก็มองเชียงตุงว่ามองเมืองลาเมืองลาผมก็เคยเห็นแล้ว คือเคยเห็นนี่คือเพื่อนไปแล้วข้ามไปแล้วก็เห็นแบบผมคิดว่ามันเจริญพอเจริญปั๊บผมก็เลยไม่อยากจะไปปรากฏว่าเชียงตุงมีคนให้ไปหลายรอบแล้วผมก็ไม่เคยไปผมก็เลย คราวนี้มีคนแค่ได้ไปมากแล้วเขาบอกแล้วจะรู้ว่าพี่ใช่ไหม
อะไร
คือมันเหมือนวัฒนธรรมเดิมวัฒนธรรมเดิมผมก็เลยตัดสินใจไปเชียงตุง
ปลาร้า ไม่เมื่อก่อนกินนะ
พอไปเชียงตุงปั๊บรู้สึกว่ามันคนละ
นะแต่พอรู้ว่าเราแพ้ก็เลยไม่กิน
feel กับที่ไปสิบสองปันนา
เราแพ้มาเลย
ผมก็เลยเออรู้สึกชอบ
คันอ่ะอืมคัน
ชอบเชียงตุงทันทีเลย
ถ้าคันเราเลิกเลยอ่ะกินไม่ได้
อืม
นะ
หรอก
เมื่อก่อนกิน
โอ้ยนะเจ้าของช่องไม่มาแล้วก็ไม่จะคุยอะไรอ่ะดูคอมเมนต์ก่อนแม่ไปเชียงตุงสนุกนะครับ วุ้นเส้นปลาทูน้องซัน อ่าลองกลุ่มเมืองเชียง น้องเขาทำหน้าทานอ่าให้ทานฟรีหรือครับใจเสียตังค์ครับก็คือว่าน้องเขาเป็นร้านเหล้า เวลาเราไปร้านเหล้าเนี่ยเราก็ต้องเสียตังค์ถามว่าแพงไหมก็ระดับหนึ่งนะ ถ้าผมบอกราคาไปเพื่อนๆอาจจะร้องจริงเหรออะไรเงี้ยคือไม่บอกดีกว่า ก็ก็บอกแพงอ่ะแพงแพงจริงๆ คือถ้าเป็นอ่าที่ผมไปบ้านน้องนนล่าไปบ้านน้องอ่าบัวแก้วอาจจะผมบอกให้ฟังนะแล้วก็ไปพวก อ่าน้องที่ทำกับข้าวกินอย่างน้องที่ที่บ้านต้องสี่น้องทิพย์น้องน้อง พันหอมมั้งหรือจันหอมไม่แหละคือพวกนี้คืออาจจะเป็นชาวบ้านจริงเขาจะไม่ได้อ่าคิดเรื่องค่าตอบแทนคือแทบจะกินฟรีเลยแต่ว่าเราต้องให้อยู่แล้วโดยจิตน้ำใจซึ่งเราคิดว่ามันพอเหมาะพอควรถามว่าเยอะไหมก็ ผมคงไม่ให้ต่ำจนน่าเกลียดหรอกก็ระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดไอไปกินเมี่ยงไอวุ้นเส้นปลาทูอ่ะผมบอกเลยราคาสูงมาก จริงๆคือจริงๆอยากน่าจะจะพูดนะบางทีเราเราคือแต่ว่าเขาทำเป็นธุรกิจเขาขายของแล้วไปเห็นบ้านช่องเขาเรารู้สึกว่าอืมก็คือเราไม่ว่าเลยพอดีว่าทางบ้านแต่ละคนเนี่ยเขาคือเขาก็มีอาชีพเนี้ย คือขายของนะแต่ว่าไม่ไม่มีเรื่องอื่นคือคนไปเยี่ยมบ้านได้เขาเขาทำต้อนรับอย่างดีแต่ว่าค่าค่าอาหารของเขาเรียกโอเครวมถึงค่าแรงค่าทำค่าอะไรคุ้มนะก็ส่วนหนึ่งก็เป็นรายได้ของเขาเสริมซึ่งพ่อแม่เขาก็ไม่ว่าอยู่แล้วอันนี้คือไม่ว่ากันก็เป็นอาชีพส่วนหนึ่งที่เราเต็มใจให้นะก็คือราคาสูงนะครับบอกเลย พี่โจที่นี่เน็ตอัพโหลดประมาณยี่สิบเมกครับดาวน์โหลดสี่สิบอัพยี่สิบบ้างนะคนที่ถามพี่โจที่นี่เน็ตเร็วพอสมควรเลยนะครับก็ รู้สึกว่า นะ ที่เนี่ยผมผมเลยต้องแวะมาที่บางเบิดประจำเลยเพื่อที่จะมาอัพคลิป ก็พี่โจไม่อยู่แล้วเดี๋ยวผมว่าผมปิดออกอากาศดีกว่าเพราะว่าเจ้าของช่องไม่อยู่นะให้ผมพูดผมไม่รู้จะพูดอะไรคือถ้าถ้าถ้าอยากให้ถามเกี่ยวกับพี่โจน่าจะดีกว่านะ ขออนุญาตดูคนที่เข้ามาดูดีครับว่าเยอะยังนะพี่เล็กก็ไม่อยู่ไม่มีใครอยู่ก็สามสิบคน ผมไม่แน่ใจว่าคนที่อยู่ที่นี่ดูผมหรือเปล่านะครับ ก็บางคนอาจจะไปชอบที่หน้าผมก็เป็นได้นะถ้าชอบก็โอเคก็ก็ยังพอพอได้อยู่ถ้าไม่ชอบก็รู้สึก จะโดนด่าแบบในช่องตัวเอง พี่เล็กมีอะไรจะคุยแทนพี่โจไหมครับ ไม่มีอะไรจะคุย
ไม่จะคุยอะไรไม่รู้เขาคุยอะไรต่อเนื่องไว้
เออ
เขาคุยเรื่องไปขอนแก่นอ๋อ
ไม่รู้จะคุยอะไรทำบุญ เออเขาคุยจบแล้วก็ไปพี่เล็กไปปะ พี่เล็กนั่งนี่พี่เล็กนั่งนี่ก็ได้อ่า
ไปค่ะไป จองตั๋วแล้วค่ะ
นี่ครับเจ้าของจันทิมารีสอร์ทตัวจริงเลย
อืม จองตั๋วเครื่องบินแล้ว แต่ว่าไปแล้วก็ต้องกลับก่อนพี่โจเพราะว่า
ครับ พี่เล็กชิ้น
ทิ้งไม่ได้โอเคเอาเลยค่ะ
นี่ ครับเจ้าของนี่เจ้าของตัวจริงครับใจดีมากครับ
ได้กลับวันที่สิบพี่โจเขากลับวันที่สิบสองเขาอยู่อีกอยู่กับน้องอูอีกสองวัน
โทษ ครับ อ๋อครับ
จองตั๋วเรียบร้อยแล้ว
อยากจะให้อยากให้คุณเล็กเข้าไปด้วยแหละแต่ว่าเขาติดประชุมอีกงานเขาเยอะ
ไปไหน
ที่ว่าอยู่กับขอนแก่นนะอยู่กับน้องอู๋อ่ะ เพื่อนๆยังอยู่ดีสบายกันไหมครับอยู่ครบไหมฮะโอ้ผมอยู่ตรงนี้มองไม่เห็นนะ
อ่า เอ้ยดูดูพี่โจกับพี่เล็กมันก็ได้นะ
เออเมื่อเมื่อกี้คุยคุยคุยยังที่ว่าที่ผมสงสัยที่ว่ามันตกลงมันเป็นอ่า
ดูแล้ว
แต่ใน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 ประวัติศาสตร์เขาบอกว่ามันเป็น
เออเออ
ไทยไทยประเทศไทยอยู่ตอนบนนั่นแหละแต่มันถอยร่นลงมาใช่ไหมบางบางประวัติศาสตร์บอกงั้นนะ
ผมไม่รู้ละแต่ว่าคนเชียงตุงเขาพูดอีกอย่างหนึ่ง
อ่า เขาพูดอย่างหนึ่งนะ
คือแต่ละประเทศพูดไม่เหมือนกัน
อ่าบิดเบือนประวัติศาสตร์คนละอย่างกันนะครับมันก็อีกอย่าง
คือผมถามซีฮักอะซีฮักก็พูดมาคล้ายๆกันแต่ว่าไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันเหรอ
คือว่าประวัติศาสตร์แต่ละคือประวัติศาสตร์ตรงเนี้ยคือเข้าใจป่ะ อย่างประวัติศาสตร์ของไทยป่ะไทยก็เป็นคนเขียนถ้าประวัติศาสตร์ของ ทางนู้นเขาก็เป็นคนเขียนซึ่งบางทีเราคิดว่ามันไม่ใช่หรอกคืออย่างสมมุติว่าเมื่อก่อนใช่ป่ะมันเป็นการสู้รบหรือว่าเป็นการปกครองเนี้ยใครก็ต้อง
อ่า อ่า อ่าเป็นแว่นแคว้นมาก่อน
ใครก็ต้องเขียนเข้าข้างตัวเอง
โจมาน้ำปลาพี่ทำน้ำปลามา
อ่า
ประมาณนี้เลย
ขอบคุณค่ะ
ประมาณนั้นนะครับก็
อืม
สรุปว่าไม่เป็นไรครับก็คือเราประเทศบ้านพี่เมืองน้องกันแล้วกันนะครับประเทศ
อืม
เอ่อเดี๋ยวนี้ เอ อีซีเนี่ยก็เหมือนกับจะไปมาหาสู่กันได้นะครับถ้าเกิด
พี่เล็ก น้ำมันเยอะ
ความฝันของ
เยอะ
สมาชิก เอ อี ซี เป็นจริงนะฮะก็คือ ประเทศในในอาเซียนเราก็เหมือนเหมือนเหมือนอ่าจังหวัดนะฮะก็ไปมาหาสู่กันได้นะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เห็นเป็นรูปธรรมนะครับสำหรับเปิดเสรีอาเซียนนะฮะ
ยังอีกนานเพราะว่าผมมาดูแล้วรู้สึกว่าจะอีกนาน
อ่ายังอีกนานนะครับเนื่องจากข้อตกลงระหว่างประเทศแล้วก็การพัฒนาของประเทศจะไม่ไม่เหมือนกันนะครับ
อืม
มันจะไม่เท่าเทียมกันนะครับบางประเทศก็เจริญนะบางประเทศก็ยังยังนับหนึ่งไม่ถึงไหนเลยนะฮะ
อืม อืม
ก็น่าจะอีกนานนะครับไม่เหมือนกับประเทศทางยุโรปที่เขารวมตัวกันได้เพราะว่าประเทศนั้นเจริญแล้วนะครับ
ใช่
ในเรื่องตรงนี้นะฮะ ก็ จริงๆก็ถ้ามันเป็นไปได้ก็ดีนะครับ ในเรื่องของการรวมรวมรวม รวมภูมิภาคนะครับ ให้ประเทศเราให้ ประเทศในอาเซียนเราเข้มแข็งนะครับ เพื่อต่อสู้กับ ทางด้านเศรษฐกิจนะครับ กับสังคมภายนอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุโรปทางอเมริกานะ เพราะว่าของเราก็เริ่มเข้มแข็งนะฮะ ก็ คงเป็นความหวังนะอีกไม่ทราบอีกเมื่อไหร่นะครับ ก็ในเรื่องของ เอ ซี นะอาเซียนนะครับ โอเคกี่นาทีแล้วเอ่ยนะครับ
แล้วดู
คอมเมนต์ในดูคอมเมนต์นี่มีไหม
ไม่ตอบคอมเมนต์เลย
ยังไม่ตอบพี่เหรอ
อ่าเราทำหมดแล้ว อ่าอันนั้นเอามาอ่าเกมดูเนี่ย
อันนี้ใช่ไหม คอมเมนต์นะครับ
ทางพี่โจป่ะ
อันไหนเอ่ย
พี่โจกิน อร่อย
สวัสดีครับพี่เล็กพี่โจ
แน่
คุณอันเน่สวัสดีครับเขาชื่ออะไรอ่านชื่อเขาด้วย ชื่ออะไรเอ่ย
ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
คุณตุ๊กตานะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช่นกันครับ
มาตังครับก็กลับมาแล้ว
เดี๋ยวนะ
มีอีกมีโจมีโจยังมีอีก
จอจอ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆที่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะฮะเอาไปไหนแล้ว
นั่นแหละขึ้นไปพี่โจอันเมื่อกี้ถูกแล้ว
แต่เมื่อกี้ถูกแล้วใช่ไหม
แล้วลูกศรขึ้นมา
เดี๋ยวสอนกันมานะครับ
อ่าครับเออ
อันนี้นะ
ครับ
โอ้นี่ครับ
ไป
ไหนแล้วไม่รู้อ๋อนี่ครับ
ดำน้ำเกาะกระดานมา
มาครับ อะไรนะ
ไปดำน้ำเกาะกระดานมา
มาตังมาไปน้ำกดกระดานมาแรงดีครับอ๋อเขาบอกอะไรแรงดีครับหมายถึงว่าเน็ตเหรอ
ขึ้นดอก
น้ำกดกระดานมาเอาขึ้นแรงสวัสดีครับ พี่เล็ก
พี่เล็ก คุณชอบ
พี่เล็ก เป็นคนขอนแก่น หรือครับไม่ใช่ใช่ป่ะ
อ๋อไม่ใช่ค่ะเล็กเป็นคนที่นี่อะค่ะเล็กเป็นคนที่
ที่บางเบิด
บางเบิดนี่เลยค่ะ
เอ่อคือแม่ผมเนี่ยเป็นดั้งเดิมเขาเป็นคนขอนแก่นครับแม่แล้วก็ทางเอ่อ ทางพ่อพ่อแล้วก็แม่ของแม่ก็อยู่ขอนแก่นนะครับแต่ว่าพ่ออยู่โคราชนะฮะก็เลยตอนนี้แม่ผมบวชเป็นแม่ชีอยู่ที่นั่นนะฮะท่านก็เลยโอ้บวชหลายภาษาแล้วนะครับไม่เรียกเขาเรียกภาษาบวชแม่ชีนะ ก็ทีนี้เขาก็ จะบอกว่าให้มาช่วยวัดหน่อยวัดก็ต้องการศาลาปฏิบัติธรรมอะไรอย่างนี้ครับก็เลย รวบรวมเงินกันแล้วก็เอาไปทำบุญกันนะฮะเพื่อสร้างศาลาปฏิบัติธรรมนะครับ ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าจะได้ยอดเท่าไหร่ <laughs> ก็คง ยังยัง ผมไม่ได้เยอะอะไรมากหรอกครับแต่
ตอนนี้โดยประมาณเท่าไหร่พี่โจโดยประมาณป่ะ
ได้แปดหมื่นแน่
โอ้ย
รวมรวมของเราด้วยมั้ย
โห
รวมของเราด้วย
เยอะนะแปดหมื่นอ่ะ
ประมาณแปดหมื่นของน้องสาวอีกก็น่าเป็นแสนได้เป็นแสน
อืมโอ้เยอะมาก
ครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาร่วมบริจาคนะครับหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ทำนะครับจะสมทบทุนก็ยังทันนะครับเพราะว่าจะไปวันที่แปดนะ <laughs> เดี๋ยวจะหนีกันหมดหรือเปล่าครับไม่ต้องนะครับไม่เป็นไรครับถ้าใคร ยินดีที่มีจิตศรัทธาที่จะทำบุญนะครับอันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์เราไม่ได้หักค่าใช้จ่ายอุ้ยไหน ไม่เห็นหน้าผมเลยนะครับอยู่ไหนเอ่ย
กดอ่านี่
ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าครับ
อ่า
เวลาไป
เราไม่ได้หักค่าใช้จ่ายนะครับ ในการเดินทางนี่ก็ควักควักสตางค์ตัวเองนะครับค่าเครื่องบินเนี่ยเกือบสองหมื่นนะที่ไปกันนะผมไปกันสามคนนะอย่างเมื่อสักครู่คุยไปแล้วครับ คุณเล็กแล้วก็น้องเอิร์ธไปด้วยครับลูกชายนะครับแล้วก็ผมด้วยครับ บินสองต่อเลยนะครับมันน่าจะบินเครื่องบินข้ามภาคนะ ไม่มีอ่ะชุมพรไม่มีชุมพรมีเครื่องบินเล็กนะครับผมขึ้นต้องต้องไปขึ้นชุมพรนะครับ
นี่ไปลงไหนอ่ะพี่ไปลงดอนเมือง
ลงดอนเมืองอ่า
อ๋อต่ออ๋อ
เนี่ย
ลงดอนเมืองนะครับนกแอร์ลงดอนเมืองนะฮะแล้วก็พอวันรุ่งขึ้นผมต้องไปต่อเครื่องที่สุวรรณภูมิ อ่ารู้สึกเป็นไทยสมายนะครับ ไทยสมายแล้วก็ไปที่ขอนแก่นนะฮะ
ป้าจุ๋มเดี๋ยวไป
คะ
ไปขึ้นกัน
ไปกันไหมเนี่ย
ไม่เอาค่ะกลัว
เดี๋ยวให้มันเย็นอีกหน่อยก่อน
มอมันไม่ไม่ล้มง่ายๆ
พี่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 เล็กขี่ได้ไหมคะ
ไม่
ขี่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ยังแต่ยังไม่เคยลองทีนี้แต่เคยแต่เคย
อ๋อ
เราเราอย่างนี้เราต้องบอกลูก
ขี่
เอาไป
ใหม่ว่าไม่ใช่ให้เด็กมาขี่เล่นอย่างนี้มันไม่ได้บางทีลูกเขาเป็นอะไรขึ้นไปเราจะมีความรับผิดชอบไหวไหมใช่ไหมมันสนุกกันได้แหละเด็กคือเขาจะมีความคิดนะครับในการเล่นเราต้องบอกเออว่ามันไม่ได้แบบนี้ โอเคได้ครับครั้งสองครั้งนะฮะเด็กๆเอาเข้าใจครับเด็กต้องการเพื่อนครับที่นี้ว่าลูกเขาอะ
น้องเอิร์ธเขาก็ต้องการเพื่อนเด็กก็อยากจะลอง
เกิดเป็นอะไรขึ้นมามันก็ลำบากนะครับแล้วอย่างหนึ่งเนี่ยเจ็ตสกีเนี่ยครับมันไม่ใช่ของของถูกนะฮะค่าน้ำมันเวลาบิดทีสนุกสนานครับแต่น้ำมันกินเอากินเอานะ <laughs> จริงๆน้ำมันนี่กินเยอะ
ไม่ไม่เป็นไร พี่พี่โจจ่าย
อ่า เขาบอกว่ายิ่งบิดเยอะยิ่งกินเยอะครับรถไอ้ไอ้สปีดโบ๊ทนะไอ้เจ็ตสกีเนี่ยครับ มันใส่ได้ครั้งละยี่สิบลิตรนะรู้สึก ครั้งละยี่สิบลิตรยี่สิบลิตรนี่เล่นได้ประมาณ
ยี่สิบลิตรก็ได้ชั่วโมง
ชั่วโมงเดียวเองนะอ่าเนี่ย
อืม
บางทีบิดมันบิดมันนะครับไปไปไปจอดอยู่กลางทะเลไม่มีใครไปช่วยนะครับต้องต้องเรียนรู้ด้วยนะฮะการขี่เจ็ตสกีหรือว่าอะไรเรือเหมือนเรือครับผมสปีดโบ๊ทเจ็ตสกีนี่ก็คือเรือชนิดหนึ่งนะฮะแต่ว่ามันทำความเร็วสูงได้แค่นั้นเอง
อันนี้ชอบกินไหมเนี่ยอาหารอีสานนี่ชอบกินไหม
บางคน โอเคโชคดีมันมีมันมีเกแบบคล้ายๆมอเตอร์ไซค์นะ
พี่โจกินได้ทุกวันทุกวัน
มันมีเกเหมือนมอเตอร์ไซค์อ่ะมีเกวัดน้ำมันมีเก ความเร็วมีเกวัดความร้อน แต่ถ้าน้ำมันหมดเราก็ดูในเกนะครับว่ามันมันเหลือเท่าไหร่มันจะบอกเป็นชั่วโมงนะครับว่า
ฮะ
ก่อนกัน
เหลือน้ำมันแค่นี้จะวิ่งได้อีกกี่นาทีมันจะคำนวณให้นะครับ ก็เราก็ดูนะบางคนไม่บิดอย่างเดียวไม่ดูเนี่ยไปหมดกลางทะเลเรือไปช่วยก็ไม่มีหมดไกลนะครับต้องระวังนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นนะฮะบางทีนึกว่ามันจะง่ายนะฮะ แล้วคลื่นลมเราก็ต้องดูด้วยนะครับ
เผ็ดทุกอย่าง
การเล่นเจ็ตสกีคลื่นลมก็
อ๋อได้ พี่เล็กยังไม่เห็นเลย
มีส่วนสำคัญนะฮะ
พี่ก็เผ็ดอืม
เวลาคลื่นโตก็อย่าไปเล่นนะแนะนำให้เล่นในคลื่นที่ว่ามันไม่โตนะฮะ
อาจารย์บดินทร์นะได้ดูข่าวไหมอะที่ว่าเขาอืม
อ๋อดูดู
กระเด็นไปไปอยู่เป็นคืนเลยอ่ะ
อืม
โชคดีอะที่ว่าเขาเขามี
ไม่เป็นไร
อ่าอันนี้พูดอะไรต่อไหมอีกหน่อยไหมดู
กำลังใจนะ
พูดอะไรอีกหน่อยไหม
อืม ก็ถ้าให้ผมพูดนะผมบอกเลยว่า จริงๆแล้วก็